แต่คะ โอ้
อะไรฮะ
แม่ครัวคะ ปิดฝากระทะหน่อยค่ะปลาเค็มปลาเค็ม พี่แฟร์คะคืนพี่แฟร์ช่วยอ่านนะว่าหนูอ่านไม่ออกค่ะมันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
I ฮะ
ค่ะ
L ฮะ O V E ฮะ น้องฮะ น้องฮะ อ่านว่า I love you ฮะ
จริงไหมคะ
จริงฮะ
I love you too
เป็นเด็กเราต้องตั้งใจเรียนฮะ
หนูอยากเรียนเลยค่ะ
อ้าวอยากทำอะไรฮะ
หนูอยากมีแฟนค่ะ หนูอยากมีแฟนแล้วก็พาไปเดินแบบสยามจูงมือกันดูหนังอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ
หนูชอบแบบนั้น
้ หนูเหมือนหมาให้เขาจูงแบบนั้นเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
มันเกาะแขนแล้วก็เดินค่ะ เธอเดินไม่ดูเลยนะสมบัติ
แล้วทำไมไม่บอกล่ะนายนา
แม่นะ
นายนา
เมื่อกี้เขาไม่ฟังหนูพูดว่าหนูชื่อเพนสี
อะไรนะ
เพนสี
ก็เปลี่ยนได้เนี่ยมันเทคได้
ใครออกก่อนนี่ก็ต้องจำว่าใครชื่ออะไร
ก็เป็นถึงมันไม่ได้ดู
เนี่ยก็งงตกลงชื่อเพนสีหรือนายนาไง
เอาลองใหม่ที่เอาเรียกใหม่เอาเรียกใหม่อันนี้ล้มไปแล้วอันนี้ล้มไปแล้ว
เธอทำไมไม่ดูละสมบัติ
โอ้ก็มองไม่เห็นนี่เพนสีเนี่ยก็แค่เท่านี้เองอ่ะ ทำไมต้องตัดต่อแล้วก็เราก็เอาตัวไอ้นายนาออก แล้วก็เอาเพนสีมาใส่
ไม่รู้เลย
เวลามันไม่ฮาแล้วก็ตัดเอาเสียงฮามาใส่ก็ได้
ออกใหม่เลยไหม
ออกไปเลยดีกว่าเอาไป
เรียกชื่อใหม่ด้วยนะ
เรียกชื่อใหม่ด้วยออกไปเลย
ตลกบ้าเลยมีเอาใหม่เล่นใหม่ด้วยนะ
มีเอาใหม่เล่นใหม่ด้วย โอ้ยถือกีตาร์มาเหมือนเล่นเป็น
เดี๋ยวก็ดูถูก
เอาสัก
เอาสัก
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่งโชว์เขาดูหน่อยสิ
เฮ้ย
จัดการเลย
ท่าเขาให้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อเราเดี๋ยวเราเป่าให้ บอกเลยใส่ยันน้ำท่วมเลย
อะไรเครื่องดนตรีอะไรมีน้ำด้วยอ่ะ
มันเป็นแซกมันเป็นแซกปี54น้ำท่วม
ค่ะน้ำลาย น้ำท่วมน้ำท่วมหมอ
น้ำท่วมปี 54
โอ้
ชอบไง
ชอบ
ผมชอบแฟอะไรนะแฟอะไรนะ
พี่แฟรี่
แฟรี่โอ๊ย
เดี๋ยวเพื่อนไปรอที่โรงอาหารนะเดี๋ยวตอนเที่ยงฉันไปกินข้าวด้วย
ว่างๆมันนั่นมันเที่ยวกันนะ
เขาก็มาทุกวันอยู่แล้วมาโรงเรียน
กำลังดีเลย เฮ้ย จีบเขาสิ
จีบดิ
ไม่กล้าบอกอ่ะ
เฮ้ย
จีบไม่เป็นจีบยังไง
เป็นสีพูดเป็นกรเนี่ยแบบพญาเนี่ยแบบพญา
สุขเสมอมันเสมอมันเครือแกน ความเจ็บใจใดความไข่ใหญ่มี
คุยกับใครฮะ
เอาคมๆกว่านั้นนี่
เสียใจหลายได้ล่ะ
เฮ้ย
ก่อนรัก
เอาพญานี่เป็นกรรักๆนี่
รักเนี่ย
ซอยซอยซอย นกแต่แต่บินความไปภัยกระเทยทองไงว่าจะของมีลูก พี่มาหนูตาม
เก้าอี้ยังมีขากีตาร์ยังมีสายเจ้าหญิงยังมีเจ้าชายฉันตายถ้าไม่มีเธอ
เฮ้ย อีกสักรอบนึงลูก
จำไม่ได้แล้วดิ
อ้าว
เก้าอี้ยังมีขา
เก้าอี้ยังมีขา
กีตาร์
กีตาร์ยังมีสายเจ้าหญิง
ยังมี
ก็มีเจ้าชายฉันคงตายถ้าไม่มีเธอ
เป็นไรคะ
ร้องเพลงให้เขารู้ความรักของเราเลย เพลงเดิมเพลงเดิมอ่ะ
เพลงเดิมค่ะ
ที่ร้องใต้ต้นมะขามอ่ะเพลงสีจำได้ป่ะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เฮ้ยเราจัดให้เพื่อนเลยนะเนี่ย
ค่ะ
พอมาเสียงเปียโนมาก่อนเลย เฮ้ยไม่ใช่เพลงนี้ดิ
โอ้
เพลงเดิมอ่ะเพลงเดิมอ่ะ
เนี่ยทำไม
ไอ้บ้า คิดว่าจะเอาเพลงทอมกับเจอรี่มาจีบคนหรือไงเนี่ย มึงมานั่งนี่เลย มานั่งนี่เลย นั่งเลยนั่งเลย ไม่ได้เรื่องเล่นอะไรไม่ได้เรื่องนะเฮ้ยเพนสีเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวหนูร้องนะเดี๋ยวหนูร้อง เดี๋ยวหนูร้องหนูร้อง โอ้ my love oh my love you I love you I love you every day
มันง่ายๆมันง่ายๆเนี่ย
โอ้ดีใจแทนตัวเองมาก
กลับแล้วฮะ
เดี๋ยว ง่ายๆของง่ายๆมันทำเป็นยากเนี่ย
โอ้
กี้คนทางบ้านเขาโทรมา
พี่แบบ
อะไรนะ
อยากให้เล่นอีกรอบ
มันจะไม่เหมือนเดิม
ขออนุญาตไปเรียนก่อนดีกว่านะฮะ
เฮ้ยเฟรรี่
คือว่าเรายังอยู่ในวัยเรียนฮะทำอย่างนี้มันไม่ดีฮะ
พี่เฟย์คะพี่เฟย์
ผมไม่ชอบฮะ
ตามไปสิ
พี่เฟย์
ไปเลยไปเลย
พี่เฟย์
เฮ้ยต้องช่วยเพนสีมันนะเฮ้ย
ต้องช่วย
หรือว่าเรา
งาน
จะชวนไอ้เฟรรี่กับชวนกับไอ้เพนสีไปงานไบค์แลนด์ไทยอะไรกันนะเพราะ14 15 16 3วันติดกันเลย
ที่ไหนที่ไหน
กุมภา
ก็ค่ายพระราม6ชะอำมานี่
ไปร้องเพลง ไปเลยเหรอ
ก็ไปเลยไง